สวัสดีค่ะ พบกับซอนญ่าวาไรตี้ค่ะ วันนี้ซอนญ่าวาไรตี้จะมาอัปเดตเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เตรียมเปิดให้ประชาชนทั่วไปจองวัคซีนซิโนฟาร์มผ่านแอปพลิเคชัน โดยจะเปิดให้ดาวน์โหลดแอปและจองในวันที่ 15 ถึง 16 กรกฎาคม 2564 นี้ ไม่เกินในราคา 888 บาทนะคะ ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิ มหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เปิดเผยว่าหลังจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด-19 ซิโนฟาร์มให้กับองค์กรต่างๆแล้ว รอบใหม่จะจัดสรรให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเปิดให้ประชาชนทั่วไปจองผ่านแอปพลิเคชันที่จะเปิดให้ดาวน์โหลดและจองในวันที่ 15-16 กรกฎาคมนี้ โดยในล็อตแรกจะให้จอง 30,000 ถึง 50,000 คน จากนั้นจึงจะเปิดให้จองอีกครั้งหลังผ่านไป 4-5 วัน ราคาที่จะเปิดจองจะไม่เกินเข็มละ 888 บาท เท่ากับราคาที่องค์กรต่างๆได้ไปก่อนหน้านี้ หากเป็นไปได้จะทำให้ราคาต่ำกว่านี้ โดยจะจัดเวลาในการจองเป็นช่วงๆ เนื่องจากมีเรื่องของระยะเวลาการจัดส่งวัคซีนให้วัคซีนคงคุณภาพตั้งแต่กระบวนการจัดเก็บและกระบวนการขนส่ง เพราะโรงพยาบาลหลายแห่งไม่มีสถานที่จัดเก็บวัคซีนจำนวนมากๆสำหรับประชาชนทั่วไปเมื่อจองวัคซีนผ่านแอปและโอนเงินเพื่อจองเป็นเจ้าของวัคซีนแล้วสามารถไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลได้ส่วนจะจัดซื้อวัคซีนยี่ห้ออื่นๆมาเพิ่มเติมจากซิโนฟาร์มหรือไม่ ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิระบุว่ากำลังมองหาวัคซีนสำหรับอนาคตสำหรับกระตุ้นภูมิคุ้มกันและมีความสามารถในการป้องกันไวรัสโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ๆ เพราะต้องมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิเป็นระยะระยะ ซึ่งทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ได้จองไว้บ้างแล้ว แต่ไม่มากนัก และต้องรอเวลาที่จะได้รับการจัดสรรจากบริษัทผู้ผลิต เนื่องจากว่าทั่วโลกยังมีความต้องการและมียอดจองไปถึงกลางปีหน้าแล้ว ในทางการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์ ตอนนี้มีการพัฒนาอยู่เรื่อยๆ จะเป็นวัคซีนเชื้อตาย หรือวัคซีนที่ใช้ในการดัดแปลงเปลี่ยนพันธุกรรม หรือจะเป็นวัคซีนที่ใช้ mRNA แต่ที่สำคัญคือเราเอามาเพื่อ 1. กระตุ้นภูมิ และ 2. ป้องกันเชื้อสายพันธุ์ใหม่ การเอามาแต่ละครั้งเราต้องดูว่าวัคซีนชนิดไหน ประเภทไหนที่มีคุณภาพได้แบบนั้น ประเทศต่างๆทั่วโลกเขามีเงินเยอะเขาจองไปหมดเลย ประเทศไทยมีเงินจำกัด ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ของเราเป็นหน่วยงานเล็กๆ เราก็ดำเนินการจองไว้บ้างบางส่วน เพื่อช่วยประเทศชาติในอนาคตและนี่ก็เป็นเรื่องของวัคซีนซิโนฟาร์มที่จะมีการจองในวันที่ 15-16 กรกฎาคมนี้นะคะซอนญ่าวาไรตี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซอนญ่าวาไรตี้และรับฟังข่าวสารในช่วงต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ